สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตก อากาศชุ่มฉ่ำ ตกทั้งวันเลย แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ซาลงแล้ว เราไปเดินดูดอกไม้กันดีกว่าเนาะ โดนฝน ดูอ่างเล่นน้ำเด็ก เด็กๆ ฝนตกมาท่วมเลย <laughs> โอ้ย ดอกไม้เปียกฝนหมดเลย แต่ดอกอันนี้ทนนะคะเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมาปลูกเนี่ย ดอกยังไม่แก่เลย แล้วก็ออกช่อ ออกดอก ออกช่อเรื่อยๆ แต่อันเนี้ยเริ่มจะแก่ละ สีเริ่มจะออกละ แต่ทนมากเลยค่ะดอกนี้ ยอมรับ อันนี้ก็ออกดอกเยอะมากเลย ตอนซื้อเขามานะ ต้นเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้ร่วงไปก็หลายช่อละ แต่มันร่วงไปมันก็ขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ย ดอกนี้ชอบมากเลยเนี่ย สีสวย ดูร่วงไปเยอะเลยวันนี้โดนฝน สวยมากเลย มุมนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นของเรา แต่วันนี้เปียกหมด อันนี้ดอกดาวเรือง ซื้อมาใส่ ซื้อมาปลูกเผื่อใส่แจกันพระ นี่ไม่ได้ตัดใส่เลยนี่ อันนี้แก่ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตัดใส่ ตัดใส่ไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนบ่อย อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนดอกไม้ เพราะเขาเหี่ยวเราก็เปลี่ยน สีสวย ดอกไม่ใหญ่มากนะคะเนี่ย หาพันธุ์ดอกใหญ่ไม่เจอ <coughs> ไปดูดอกเอง นี่ก็กำลังเริ่มบาน บานได้วันสองวันแล้ว วันนี้มาเจอฝน โอ้ย สวยจังเลย ไม่ได้ตัดใส่แจกันหรอ ตัดใส่แจกันสักนิดหนึ่งเนาะ สวยจังเลย อันนี้ก็กำลังเป็นช่อ ที่บ้านจะปลูกดอกไม้แบบผสมกันนะคะ เพราะว่า เวลาเขาบานเขาจะไม่บานทีเดียวหมด แบบพันดอกนี้ก็จะบานช่วงนี้แล้วก็พอดอกนี้เริ่มโรย ดอกนี้ก็จะเริ่มบาน จะสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ แม่ย่าเขาปลูกไว้ <laughs> เขาปลูกไว้ยังไงเราก็อย่างนั้นแหละ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย อันนี้ถั่ว ซื้อ ต้นเล็กนิดเดียวกระเด้ง ออกดอกแล้ว ปลูกไว้อันนี้เอามาโรยไว้เล่นๆให้มันขึ้น มันก็ขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยงาม ตรงนี้ก็มีถั่วอีกนิดนึง โอ้ยโดนฝน โอ้ยหายไปไหนหมดแล้วนี่ โอ้ยหล่อนโดนฝน อันนี้เข้าไปอยู่ในป่าเลย โดนละ อันนี้ดอก ลูกพรุน กำลังติด อันนี้ลูกพรุนพันเล็กนะคะ อันนี้พันเล็ก ต้นนี้สองต้นนี้พันเล็ก กำลังติดเลย ดกอยู่ เนี่ยค่ะ มันก็ดกอยู่นะคะ หวาน แต่มันจะ ไม่ค่อยใหญ่พันเล็ก มีต้นนี้พันใหญ่ มีพันใหญ่อยู่ต้นหนึ่งที่บ้าน ลูกชายเขามาซ้อมมวย อันนี้จะเป็นพันใหญ่นะคะ ไหนลูกมันอยู่ไหนล่ะ มีลูกติดไหม นี่ แต่ พันใหญ่มันจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นู่น โอ้ย ปีนี้ดกอยู่นี่ ปีนี้ดกอยู่ ข้างบนเนอะ โอ้ ดกอยู่นะคะ นี่ปีนี้นะ ปกติมันไม่ค่อยดก ปีนี้ดกอยู่ โอ้ย หลายลูกอยู่นะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ มาริยาวีนี่ ปูนาวีนี่มาริยา ลูกเล็กๆ อันเนี้ยพอเวลาเขาเริ่ม สุกแดงๆ เอามากินกับ พริกเกลืออร่อยมาก พริกผง น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา โอ้ อย่างแซ่บ ชอบ โอ้ย บรรยากาศ วันนี้เปียก โอ้ย ดูดอกอันนี้ โดนลมมาสิ ล้มหมดเลย เปียก เอาดอกไม้ข้างทางมาปลูกนะคะ แต่ไม่รู้จะติดให้ไหมนี่ จะติดให้ไหมน้อนี่ ดอก Forget Me Not ไปเจอปั่นจักรยานไปเจอก็เลย ถอนมานิดหนึ่งมาปลูก อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ <laughs> ข้างบ้าน ติดด้วยนะนี่ เอ้าทำไมนี่ลูกแดงๆแล้วมันจะสุกแดด ดูค่ะ โอ้ยข้างบ้านก็ยังดกอยู่นะนี่ <laughs> ข้างรั้วเลย โอ้ย ฝนตกวันพักร้อน พักร้อน ฝนตก ไม่ได้ออกไปไหนเลย ปีนี้จะออกดอกให้ไหมเนี่ย ดอกอันเนี้ย ดอกโบตันนะคะนะ สีชมพู โอ้ยทำไมปีนี้ไม่มีจูมดอกเลย มีอันนึงแต่เหมือนมันจะเสียเนาะ นี่เหมือนมันจะไม่โตให้ ปีที่แล้วมันก็ออกดอกให้อยู่นะคะเนี่ย แต่ปีนี้ไม่เห็นมีจูมดอกเลย ตายแล้ว สารดปุ๋ย สวนที่บ้านค่ะ ผักมาดูผักขมกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บผักขมแล้วนะ ผักขมขึ้นหน้าบ้าน เขาเอาดินใหม่มาถม ผักขมขึ้นหน้าบ้าน เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่ง อีกสักนิดหนึ่ง อีกสัก 3-4 วันเนาะค่อยเก็บมันให้มันโตกว่านี้ก่อน เยอะเลยค่ะ ไม่ต้องไปเก็บใครเลย ไปไกลเลยค่ะ ปีนี้เก็บหน้าบ้านตัวเองเลยไม่มีใครว่าเลย <laughs> เยอะเลย ผักขมทั้งนั้นเลย เพราะว่าเขาเอาดินมาถมใหม่ให้เขาขุดท่อ เขาขุดท่อใส่สายอินเทอร์เน็ต แล้วเขาเอาดินมาถมให้ใหม่ ถ้าดินถมใหม่มันส่วนมากมันก็จะมีผักขมขึ้นให้อย่างนี้นะ กินได้นะคะนี่อร่อย เอาไป ลวก ลวกแล้วกินกับน้ำพริก อร่อยค่ะ กินทุกปี แล้วก็ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ดอกไม้มุมนี้แก่หมดแล้ว โอ้ยอีแดง ฉ่ำเลยนะ เปียกรถ ไอ้รถเปียกน้ำ ฉ่ำเลย เขาเพิ่งล้างมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา มาวันนี้ฝนตก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูบริเวณบ้าน สวน หลังฝนตก อากาศเย็นเย็นสบายดี ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพิ่งหัดทำคลิปใหม่ ขอกำลังใจด้วยนะคะ โอ้ ต้นมะเขือเทศเราก็โตแล้ว มะเขือเทศ ปลูกเองกับมือจะได้กินบ่หน่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ